สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนมื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินซอยจุ๊ครับ จุตับกับไอ้จุเสือให้ครับนี่ แล้วก็เนื้อสัน นุ่มๆพี่น้อง มาเด้อพี่น้องทั้งไทยลาวก็พี่น้องสปปลาวพี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับพี่สาวอยู่ต่างประเทศครับ ทีมงานเอ็กซเรย์ครับแล้วก็พี่ชายอยู่กรุงเทพครับมากินนำกันครับผักก็มีบักแตงบักเขือ บักถั่วครับอันนี้ก็ อิหยังก็ล่ะผมก็ลืมแล้วล่ะสะระแหน่ นะข้าวร้อนๆครับพี่น้อง จิบข้าวน้อยครับ ได้บักเขือไอ้คืน บ่มีหนามมานำครับ มื้อนี้มากินซอยจุ๊ เอาเข้าห้องก่อนจักหน่อยพี่น้อง เอาพออิ่มพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นถามว่าโอ้บ่ย้านติ ย้านอยู่ครับแต่ว่าก็กินยาอยู่พี่น้อง อ่าหัวตับพี่น้อง ครับ อืม อันนี้มันเสือครับ แซ่บหลายพี่น้อง สำหรับไม่ได้กุด อืม มันต้องของตี้ โอ้กะ เนื้อเสือหั่นเป็นลูกเต๋าครับพี่น้อง ซูชิตับพี่น้อง ตับหวานๆครับ อืม บักเขือขึ้นหรือบักเขือขึ้นนั่นพี่น้อง ในน้ำ นี่ครับ ขอโทษขออภัยผู้ที่ไปกินดิบบ่เด้อครับพี่น้อง ตอนนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืม คุยคำนี้เลยพี่น้อง อืม อืม เต็มปากเต็มคำพี่น้องเลย มันเป็นลูกเต๋าพี่น้องแซ่บๆอืมเนื้อเสือ บ่หยาบ กรุบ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  มันนี่หูเป็นหยัง <coughs> จามเป็นหยังบ่พี่น้อง คือกักคือกักคือกักอยู่หูน่ะ อืมเพื่อพี่เพื่อน้องครับคำยังไง หมูป้องกับหวานหวานกรอบกรอบพี่น้อง ว่าไม่แม่นรสอืม เจอติดมันพี่น้องนะครับเนื้อเสือ อืม เปิดแบบมือกดอีก ผมอำลำเนาะ เนื้อสันจะเป็นนุ่มๆพี่น้อง เนื้อเสือ ติดเนื้อหน่อยนึง อืม อืม โอ้ <coughs> ตัวจะยำแหลกพี่น้อง เนื้อมาเดี๋ยวคลิปต่อไปจัดก๋วยเตี๋ยวอีกพี่น้องเอ้ย อื้อหือ สุดยอดครับ กินไปได้เรื่อยๆพี่น้อง อืม เนื้อเสือพี่น้อง มันจะหยาบครับ คำใหญ่ๆ อันนี้ขาลายพี่น้องเรือนสันนี่ยังไง มันจะบ่ค่อยครับ อืม อืม ผมมันดีดีอืม มันใส่อิ่มแล้วอืม เอา อิ่มพี่น้อง เหลือสองตอนครับ เก็บแตงไว้ล้างคอ <laughs> เออสุดยอดครับครับพี่น้อง มื้อนี้ตัดจากครึ่งโลนะครับ ประมาณเกือบครึ่งโล เนื้อสดๆครับ ไปรับมา จากเขียงหม้องเพิ่นฆ่า นะพี่น้อง แจ่วกะแจ่วดี เดี๋ยวบ่แม่นแจ่วเพี้ยครับ มื้อนี้ผสมใส่บักนาว นำ เข้ากันปานหยังพี่น้อง แต่ก็ขมคือเก่าครับ แซ่บ แซ่บหลาย บักพริกก็ใส่หน่อยก็เผ็ด ไปนั่งกินอยู่ข้างบ้านครับ มื้อนี้ร้อนพี่น้อง อ้าว ช่วงนี้พี่น้องก็เกี่ยวข้าวนะครับ บ้านใดได้ข้าวหลายน้อนี่เนาะ <laughs> เป็นตาได้หลายอยู่ครับปีนี้ฝนดี ขับรถไปไสก็เห็นแต่ข้าวงามงามพี่น้อง อ่าโอเคครับเพื่อนเจเจขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับเจเจขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมและกดติดตามเจเจมาโดยตลอดขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเจเจขอลาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ